สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราวง
ไมโลช็อกโกบา
ไมโลช็อกโกบา
ร์
นั่นเองวันนี้เราจะมาร้องเพลง
ร์ ชูวับชูวับ
ชูวับชูวับ
เป็น cover ดีกว่านะ
ดึงดึง
เออ เอาละค่ะ มาฟังกันเถอะนะ
สามสี่
ชูวับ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  ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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 ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักรองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชูวับชูวับ ชูวับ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 โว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  ชูวับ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  ชูวับชูวับโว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 ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจให้คึมนักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเราเฝ้าร้องรักไม่มีใครมาหักความรักเราได้หากขวัญใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่ข้างดวงหทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชูวับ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  ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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 
มัวมากจบแล้วค่ะ